สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้ครับนะราคาไม่เกินแสนมาชี้เป้ากันบ้างครับสำหรับคนที่งบน้อยอยากได้รถราคาประหยัดนะครับแต่สภาพนี่ก็ต้องตามอายุการใช้งานนะครับนะตรงจุดไหนที่ ใช้ไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ทำเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อใครกำลังมองหารถตู้งบน้อยๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีงบเยอะๆก็ลองเป็นดูตัวใหม่ๆนะครับนะก็จะ รายละเอียดค่อนข้างจะดีกว่านะครับก็พูดกันตามตรงนะครับรายละเอียดรถคันนี้เป็นรถ โตโยต้าหัวจรวดครับนะปีสี่สามครับ ก็เป็นตัว สามพัน นะครับ Power ครับ เครื่องนี่ช่วงล่างเจ้าของบอกว่ายังใช้ได้นะครับแล้วก็แอร์คันนี้มีแต่ลมครับถ้าอยากจะได้ดีก็ต้องไปทำเพิ่มเติมตรงจุดนี้นะครับยางดีครับภาษีปีหกหกครับเอกสาร พร้อมโอนครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ หกหมื่นเก้าพัน บาทก็ อยู่ ชัยภูมินะรถคันนี้ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยหรือว่าอยากจะได้คลิปตรงจุดไหนเพิ่มเติมก็ลองให้เขาส่งมาให้ดูทางข้อความก็ได้นะครับนะทางเรานี่จะเน้นติดต่อกันทาง Facebook นะครับเพราะว่ามันจะได้ส่งรายละเอียดต่างๆกัน ได้นะครับได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับนะบางครั้งโทรคุยอย่างเดียวเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็จะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสามารถคุยทาง Facebook เนี่ยส่งคลิปส่งอะไรมาเพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน แล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆด้วยได้ไม่ต้องเสียเวลาไปอะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ